สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีกุนค่ะ และนี่คือดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ อืม ต้นปีอยู่นะ อึดถึกทนและสู้ต่อห้ามท้อเป็นอันขาดนะ อืม เริ่มที่การงานค่ะในเดือนนี้ ก็ขาขึ้น เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างยิ่งยวดนะคะ มีเกณฑ์กลับปรับขั้นเงินเดือน มีเกณฑ์การปรับขั้นตำแหน่งในบางท่านนั้น อ่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นพนักงานชั่วคราวอยู่ ก็ได้บรรจุเป็นพนักงานประจำแล้วค่ะ เดือนนี้นะ แม่ รู้สึกดีจังเลยเมื่อเห็นหน้าไพ่นี้นะคะ โอกาสนี้ไม่ได้มาแบบฟลุกๆนะ ไม่ได้มาแบบฟลุกๆ มาจากฝีมือ น้ำพัก น้ำแรง ล้วนๆค่ะ อืม แล้วก็มีเกณฑ์การเริ่มงานใหม่ด้วยนะ ใช้ความสามารถพิเศษของตัวเองค่ะ ทำควบคู่ไปกับงานประจำที่ทำอยู่ อืม ก็ค่อนข้างดีเลยค่ะ ดีถึงขั้น มันถึงขั้นดีมากเลยอะ มันเยอะนะ ความประสบความสำเร็จมากๆ มาก เอ่อ มากๆในเดือนนี้ ลิ้นก็จะพันกันอีกแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรเหนื่อย ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ บางจังหวะก็ต้องพักผ่อนบ้างนะคะ อย่ามัวแต่ อ่า หมุนเงินอย่างเดียว อย่ามัวแต่ทำงานเพื่อเงินอย่างเดียวไม่ได้ ต้องพักผ่อนด้วยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ต่อไปก็เรื่องการเงินเลย การงานก็ผ่านละ การเงินเดือนนี้ก็ผ่านโลดเช่นกันค่ะในเดือนนี้ ก็อย่างที่บอกไป อย่ามัวแต่หมุนเงิน อย่ามัวแต่ผลิตเงินอย่างเดียว พักผ่อนบ้าง ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่ามันโอเค มัน คือมันงานมันดูสภาพแล้วมันสบายสบาย มันไม่มีอะไรที่มันเหนื่อยหนักมาก แต่การที่เราจมดิ่งอยู่กับตรงนั้นนานๆนะคะ ก็สมองเอยมันไม่ได้พัก ร่างกายบางส่วนไม่ได้พัก ก็ต้องพักผ่อนบ้างนะคะ อืม <laughs> คือยังไงคุณก็ควบคุมสถานการณ์ได้หมดทุกอย่างในเดือนนี้ ก็แล้วกันนะคะ อืม บางคนบอกมันมีสองเหรียญปิดท้าย แต่คุณดูตรงนี้ก่อนนะคะ คุณกำลังหมุนเงินก้อนใหญ่ให้เป็นเงินที่ก้อนใหญ่กว่าอยู่นะคะ สรุปการเงินผ่านนะคะในเดือนนี้ อืม ต่อไปเรื่องสุขภาพ ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ปวดเมื่อยอะไรก็หาย เพลียหน่อยก็ เอ่อ ก็พักผ่อนก็หายนะคะ ไม่มีปัญหานะ นะ โอเคนะคะ อืม ในบางท่านติดหมอนวดก็ไปนวดค่ะ นะ เพราะว่าคนเราเริ่มอายุเยอะแล้วเนี่ยมันเนื้อตัวมันจะแข็ง ก็ต้องไปนวดกันหน่อยเนาะ ค่ะ ต่อไปเรื่องความรักค่ะ คนโสดในเดือนนี้โสดต่อไปก่อนนะคะนะทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องโพสต์ตัวเองลงสื่อโซเชียลมีเดีย นะคะ ไปออกงานบ้างงานศพงานขึ้นบ้านใหม่ นะคะ งานแต่งงานงานการกุศล งานเสียสละเพื่อผู้อื่น นะคะ แล้วก็โพสต์ตัวเองลงสื่อโซเชียลมีเดีย นะคะ ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงคุณก็ต้องออกงานด้วยนะคะ นั่งอยู่ที่บ้านโอกาสเจอไม่มี แต่เดือนนี้อย่าเพิ่งมี คุยคุยไปก่อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ แฟนคุณก็เขาเรียกว่าความสามารถหลากหลาย ตัวคุณเองเดือนนี้งานก็รุ่ง สำหรับท่านที่มีคู่นะ ต้องดูแลซึ่งกันและกันค่ะ แฟนกลับบ้านมา สมมุติว่าคุณเป็นผู้ชายใช่ไหม แฟนคุณเป็นผู้หญิง ก็เหนื่อยล้าแล้ว เหนื่อยล้าแล้ว แล้วก็เอ่อ ไม่ไหวแล้วเดือนนี้ใช้พลังไปกับงานค่อนข้างเยอะ คุณก็ เตรียมกับข้าวรอแฟน อ่า เป็นต้นนะคะ อ่า อ่า สมัยนี้มันมีเครื่องซักผ้าใช่ไหม ปั่นผ้าเสร็จ โอ้ แฟนก็ไม่ไหวแล้วหาวแล้วเพลียเหลือเกิน เดือน เดือนนี้งานเยอะ คุณก็ไปตากผ้าแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ช่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ ล้างจานอะไรอย่างเงี้ย ช่วย ช่วยเล็กๆน้อยๆ เป็นการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าต่างคนต่างขารุ่งเลย นะคะ เดือนนี้รุ่งมากเลยค่ะ โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง ค่อนข้างสูงมากเลยค่ะเดือนนี้ ถ้าหากงานเราเล็กเราก็เหมือนกับเล็กแต่ไม่เล็กเราข้ามอีกขั้นนึงนะคะ แต่ถ้าเราเราทำงานใหญ่อยู่แล้วเราก็ข้ามขึ้นไปอีกขั้นนึงก็ใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นต้นในเดือนนี้ นะคะ สรุปนะคะตามหน้าไพ่นี้ เป็นหน้าไพ่ที่ดีมากเลิศเลอมาก โอกาสดีๆมาถึงมือก็ต้องรีบคว้าเอาไว้นะคะ มัน มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งไหมในแต่ละปีเกิดขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้าหากเรา ทำมันได้ดีแล้ว เราก็จะ up level ตัวเองขึ้นไปอีก step หนึ่งได้เลย และก็ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมพักผ่อน ออกกำลังกายสม่ำเสมอในเดือนนี้นะคะ สบายมากเกินไปไม่ดีค่ะ ไม่ดี ต้องต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ อืม คือ fit and firm อะเดือนนี้ต้องออกกำลังกายค่ะ นะ บางทีมัน นั่ง งั้นแหละ นะคะ ก็ดูไปทำนั่นไปทำนี่ไป มันสบายเกินไปอาจารย์ว่าต้องทรมานร่างกายตัวเองด้วยการออกกำลังกาย นะคะ เมื่อยก็ ไปนวดอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันไม่เยอะไม่มาก เพราะว่า มันมันเดือนนี้คุณประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงิน นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับปีกุลนะคะอืมตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ